เมื่อวานนี้วันคล้ายวันเกิด 24 ปีของน้องที่น่ารักเหลือเกิน
น้องกลัฟ คณาวุฒิค่ะ
แล้วนี่คือภาพที่เป็นปรากฏการณ์น้องจัดคอนเสิร์ตออนไลน์
ค่ะ
ไฮไลท์เนี่ยคือคนดูมากมาย แต่จุดสำคัญมันอยู่ตรงที่ของขวัญวันเกิดที่แฟนคลับทั่วโลกส่งมาให้
ส่วนใหญ่จะเป็นช่อดอกไม้เงินค่ะ แล้วก็เป็นเงินที่เอาไปทำเป็นรูปแบบต่างๆ บ้านเงินก็มีทำจากแบงค์พันแบงค์500นะคะ บางหลังเนี่ยเห็นว่ามูลค่าสูงถึง1,200,000 บาท นอกจากเงินสดก็มีทองคำมีของแบรนด์เนมมูลค่า7ล้าน
คือบ้านหลังหนึ่งที่ทำจากเงินเนี่ย1.2 ล้าน แต่ทั้งหมดมูลค่าประมาณ
ค่ะ 7ล้านน่ะ
นี่คือปรากฏการณ์
ค่ะ
งานคอนเสิร์ตเรียกว่าจัดเต็มแล้วกลัฟคือจัดเต็มมากๆดูจากโชว์แล้วคือจัดเต็มแล้วแต่แฟนๆจัดเต็มกว่าเต้ย
อ่ะ จริงเหรอแฟนๆจัดเต็มยิ่งกว่า
จัดเต็มกว่าจริงๆนะฮะ
ยังไงยังไง
อยากจะให้ดูนะฮะว่าของขวัญวันเกิดที่แฟนๆนี่แหละจากทั่วโลกนะฮะส่งมาให้กลัฟต้องบอกว่าเป็นปรากฏการณ์ใหม่ของวงการบันเทิงเลยก็ว่าได้นะฮะเพราะว่ามัน จะเรียกว่ามันคือมหาศาลอะคือมันเยอะมา
ดอกไม้เหรอ
กๆดอกไม้อันนั้นคือดอกไม้เงินหมดเลยนะเธอที่แต่งเนี่ย
เอาเงินมาพับใช่ไหมธนบัตรมาพับเป็นดอกไม้
ใช่เอาเงินธนบัตรนี่แหละมาพับนะฮะ เยอะมากๆเลยจริงๆนะฮะอย่างที่เห็นก็คือ ที่เก็บไม่พอสตูหนึ่งสตูแล้วนะฮะยังวางข้างหน้าลานข้างหน้าอีกเต
ลาน็ข้างหน้าโอ้ลงบันไดลากยาวเลยใช่ไหม
มไปหมดเลย ก็อันนี้ก็ ให้กาพาเดินดูพาเดินเช็คสำรวจสักหน่อยว่ามีอะไรกันบ้างนะฮะก็
เออ
เธอคือเงินหมดคือทั้งหมดคือเงินนะฮะก็อย่างที่เห็นนั่นแหละฮะก็คือเป็นช่อดอกไม้เงินนะฮะ เยอะมากนะฮะแล้วก็ยังมีแบบอยากจะให้เห็นบ้านหลังหนึ่งนะฮะที่ทำจากเงินน่ะมีไหมคุณเต้ยดูบ้านหลังนี้ บ้านหลังนี้นะฮะคือที่เห็นเนี่ยยอดหลังคาเนี่ยเป็นสี
โอ้โห
ม่วงนะฮะแบงค์500นะฮะ
เฮ้ยเดี๋ยวอันนี้คือไม่ได้เป็นไฟเหรอเหมือนไฟมากเลย้อ่ะ
ส่วน โอ เงินค่ะคุณส่วนหน้าต่างน่ะส่วนหน้าต่างไอ้ที่วงกลมน่ะเป็นสีเทา
เฮ้ย
เป็นแบงค์พันนะฮะเป็นแบงค์พันแค่บ้านหลังนี้หลังเดียวนะฮะเงินสด1,200,000
แบงค์อะไรล่ะสีเทาอ่ะ
บาท
แม่เจ้า
บ้านหลังนี้หลังเดียวคือ1,200,000 บาทนะฮะแล้วยังมีอีกหลายอย่างมากๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นทองคำแท่ง
ฮะ
ช่อดอกไม้ทองคำ
ไหนอยากเห็น
เนี่ยหาไม่เจอแต่ที่จริงเขาบอกว่ามีแต่คือมันมีจริงๆแหละแต่คือมันภาพของมันเยอะมากจริงๆไม่ได้เจาะมาขนาดนั้นนะฮะคือมันเยอะมากจริงๆนะฮะมีของแบรนด์เนมแบรนด์เนมนี่คือแบบโอ้โห
แน่นมาก
มาทุกยี่ห้อมาเยอะมาก แล้วอีกสำคัญนาฬิกาโรเล็กซ์
โอ้แม่เจ้า
2เรือนโรเล็กอีก2เรือนนะฮะคือประเมินคร่าวๆแล้วนะฮะจากแฟนคลับจากผู้จัดการจากทุกสิ่งทุกฝ่ายที่ประเมินร่วมกันนะฮะเขาบอกว่า
เป็นยังไง
ไม่ต่ำกว่า7ล้านบาทนะฮะ
โอ้
ของขวัญวันเกิดที่กลัฟได้รับวันนั้นก็คือไม่ต่ำกว่า7ล้านบาทคุณเต้ย
ไปฟังเสียงกลัฟกันหน่อยไหม
มัน 7ล้านจริงๆคือมันเยอะ
พูดไม่ถูกแล้วไปฟังน้องเขาพูดกันหน่อยไหม
มากจริงๆอ่ะกลัฟได้เห็นอย่างนี้แล้วกลัฟจะว่ายังไงนะฮะไปฟังเสียงสัมภาษณ์กลัฟกันหน่อยฮะ
วันนี้ก็เป็นเหมือนวันคล้ายวันเกิดของผมด้วยพี่แฟนคลับเขาเลยแบบรวมของขวัญแล้วก็เอามาให้กันครับผมตกใจครับตะกี้ตอนมาถึงเรายังไม่เห็นแบบขนาดนี้แต่พอตะกี้เราขึ้นไปเตรียมตัวอะไรเสร็จปุ๊บเดินลงมาก็โอ้โห เยอะมากครับ <laughs> นึกว่าคนละที่กันขอบคุณพี่แฟนคลับมากๆครับที่แบบ เล่นใหญ่จัดหนักจัดเต็มขนาดนี้ครับผมประมาณ90กว่าประเทศก็ทั่วโลกก็ขอบคุณพี่แฟนคลับอีกครั้งหนึ่งนะครับที่รักและก็เอ็นดูอยากจะมอบของให้ผมในวันเกิดนี้นะครับเรื่องนับแบงค์นี่ไว้ใจคุณแม่คุณพ่อผมได้เลยครับ เขาขอจัดการเองครับผมเอาจริงก็กลัวเหนื่อยแหละครับแต่ว่าเขาอยากทำแล้วก็โอเคงั้นแม่ทำก็ได้ <laughs> น่าจะปวดหลังอยู่เหมือนกันนะครับรอบนี้แต่ปกติบางทีก็จะแบบมีคุณลุงคุณอะไรอย่างนี้คุณป้ามาช่วยด้วยแบบเป็นพี่สาวของคุณพ่อเขาแบบเรียกมาช่วยกันธุรกิจครอบครัวครับเอาจริงๆก็รู้สึกว่าบางทีแบบ พี่แฟนคลับเขาอยากให้แหละคือเราจริงๆเราก็แบบอยากได้แค่แบบคำอวยพรจากพี่แฟนคลับก็พอแล้วแต่เราก็แบบเข้าใจว่าพี่แฟนคลับเขาอยากให้พอให้แล้วแบบพอเขาเห็นเราชอบเขาก็รู้สึกมีความสุขเราก็ต้องขอบคุณทุกๆคนอีกรอบนึงครับถึงแม้ว่า บางคนที่ส่งมาจากต่างประเทศนะครับตัวไม่ได้มาแต่ก็ส่งใจมาก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับผมก็รักทุกๆคนแล้วก็คิดถึงมากๆครับช่วงนี้ก็เริ่มกลับมาหนักเพราะว่าอย่างที่บอกไปก็เป็นงานค้างด้วยแล้วก็แบบมีงานที่แบบดิวเอาไว้ก่อนหน้านี้แล้วด้วยแล้วพอมาบวกกับที่ต้องมีคอนเสิร์ตของเราอีกเราก็เลยต้องแบบแบ่งเวลา ให้มันดีมากยิ่งขึ้นใช่ครับผมแล้วก็เดี๋ยวอีกสักแป๊บหนึ่งก็จะมีละครมาอีกแล้วเราก็แบบต้องจัดสรรเวลาดีๆครับช่วงนี้
ยอมนะ
ยอม
คือแฟนคลับคือมาเต็มมากโดเรมอนฉันยังชอบมากเลยเธอ
ฉันชอบดอกทานตะวัน
โดเรมอนก็แบบเป็นแบงค์50นะตัวโดเรมอนสีฟ้าน่ะ
เออช่างคิดอะไม่เอาจริงๆคือ
คือเก๋
คนทำมาเก่งมากนะ
เก่งมากแล้วคนที่เก่งกว่าคือใครรู้ไหมฮะ
เออ ใคร
พ่อแม่ลุงป้าของกัฟนะฮะที่จะต้องมานั่งแกะเงินพวกนี้นะฮะคุณกัฟบอกว่าโอ้โหคุณแม่นี่คือแบบช่ำชองแล้วนะฮะสำหรับเป็นผู้นั่งแกะนะฮะ
ยังไง นั่งแกะ <laughs> วิธีการแกะใช่ไหม
ก็คือขนรถ10ล้อกลับบ้านนะฮะเรียกเลยก็คือมาเป็นรถ10ล้อเหมือนกันกลับก็คือรถ10ล้อกี่คันน่ะคือมันเยอะมากจริงๆคือแบบโอ้โหคือสุดๆนะฮะ
เออ
เห็นแล้วแบบอ่ะก็น่าชื่นใจแทนจริงๆนะฮะ
Happy Birthday ด้วย
ซึ่ง
พิเศษมาก ๆ ครับ คือแฟนคลับของกลัฟนะฮะก็ส่งของขวัญครับ ส่งช่อดอกไม้ที่ทำจากเงินสดนะฮะรวมแล้วกว่า 7 ล้านบาทครับ
โอ้โห
เป็นของขวัญในวันเกิดปีนี้ด้วยนะฮะ เจ้าตัวจะรู้สึกอย่างไร ไปฟังเสียงของน้องกลัฟกันครับ
เหล่าลูกบอลของคุณบิ๊กกลัฟเนี่ยทั้งในไทยทั้งต่างประเทศนะเขาก็ตอบแทนกลับเหมือนกันค่ะเรียกได้ว่าเป็น
ค่ะ
big surprise เลยนะคะ ฉลองวันคล้ายวันเกิดแบบ ชุดใหญ่ไฟกระพริบมาก
โอ้ โห My God
นี่คือ จำนวนเขาเรียกอะไรเป็นช่อดอกไม้ที่ทำจากเงินน่ะ
ของขวัญ
มีหลากหลายรูปทรงหลากหลายรูปแบบมากๆโอ้โห
ค่ะ ต้องบอกว่าช่อดอกไม้เงินสดเนี่ยนะคะ
ดูสิ
ก็มาทั้งเป็นช่อนะคะ เป็นหอ มีทั้ง backdrop เป็นปึก และถ้าสังเกตดีๆค่ะคุณผู้ชมค่ะ รูปบ้านหลังใหญ่นะ บอกเลยว่าแค่บ้านที่สร้างด้วยธนบัตรหลังเดียวนะคุณผู้ชม อันนี้เป็น backdrop ใช่ไหม
ค่ะ
เดี๋ยวจะมีบ้าน คุณผู้ชมดูนะว่าบ้านหลังนี้เนี่ยมูลค่า1,200,000 บาทนี่
ซึ่ง นี่
โอ้โห
คุณ
อันนี้คือไม่ใช่กระดาษสีนะคะทุกคน อันนี้คือแบงค์ธนบัตรนะคะเมื่อกี้ตรง
อืม
backdrop ที่เป็นดอกไม้ก็เป็นแบงค์ธนบัตรเหมือนกัน
อือหือ
แล้วก็ไม่ได้มีแค่ธนบัตรอย่างเดียวเท่านั้นนะคะ เพราะว่าเขามีทองคำค่ะ
โอ
จัด้กันมาแบบว่าวางไปเหมือนของหมั้นงานแต่งเลย
ย
เอาจริง ๆ ก็คือมีการมอบทองคำให้ด้วยรวมถึงนะคะ
นี่
มีแบรนด์เนมต่างๆ ก็คือมาแทบจะครบทุกแบรนด์เลย แล้วก็ของขวัญสุดเซอร์ไพรส์อีกอย่างหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
เพราะว่ากลัฟเนี่ยเขาเป็นแฟนคลับฟุตบอลทีมเชลซี
เชลซี
แฟนๆ ลูกบอลของเราคุณกลัฟเนี่ยเขาก็รู้ไงเขาก็นี่เลยจัดมาเลยนะ ว่าชื่นชอบมากก็เลยมีของขวัญนะคะ มาให้ด้วย จะบอกว่าของที่เราเห็นกันเนี่ย ไม่ได้ยกกันมาคนละไม้คนละมือนะคะ
ค่ะ
ขนใส่รถ10ล้อมานะคุณผู้ชม
เลิศ
ขนมาตั้งให้เขาโดยเฉพาะเลยอะ
โอ้ย เป็นบุญแท้ๆหนูเอ้ยดูคนรักเขาเยอะมากเลย
เนาะ
เธอแม่ลองคิดดูสิวางยังไงให้หมดของขวัญเขาน่ะ
เนาะ
จริง
เนี่ยกำลังวางแผนแล้วจะปั้นทารากับวายุ
หรอ
ให้มีแฟนคลับทั่วโลกอย่างนี้ให้ได้
จริงนี่แล้วคือเจ๊
แม่จะคอยแกะแบงค์ให้
เราส่งเจ๊บ่าวๆไปที่งานนี้เจ๊บ่าวๆก็ไปประเมินราคามาว่าทั้งงานทั้งหมดเนี่ยราวๆอยู่ที่ประมาณ10ล้านบาทค่ะ
ค่ะ
ดีใจกับ
โอ้โ
ก็รวมแบบ
น้องด้วย
ห
รวมแบรนด์เนมด้วยนะ
ใช
ใช
รวมเงินรวมข่องขวัญต่างๆทั้งหมดรวมทองด้วยนะคะ
่
ค่ะ
นอกจากนี้นะคะเหล่าแฟนคลับนะคะเขายังไปเช่าป้ายบิลบอร์ดหน้าศูนย์การค้าชื่อดังด้วยมุมตึกจุดสำคัญต่างๆรวมถึงรถไฟฟ้าบนดินรถไฟฟ้าใต้ดินรถแห่รถ
นี่
นี่รถ
ตุ๊กตุ๊ก
รถแห่โอ้ยชอบรถแห่
แห่
รวมถึงป้ายร้านขนมของพ่อค้าแม่ค้าต่างๆแล้วก็มีร้านกาแฟติดรูป
น่ารัก
birthday ไปทั่วกรุงเทพเลยนะคะแล้วก็ให้ต่างจังหวัดแล้วก็ต่างประเทศคือครอบคลุมหมดเลยอ่ะดูสิเนี่ยใน
ค่ะ
ค่ะ
ช่องตึกนั่นน่ะ
น้องกราฟเนี่ยนะอุ้ยนี่อันนี้น่ารักดูสิเธอ
โอ้โห ใช่
อันนี้ตึกที่ประเทศอะไรเนี่ย
เอซากาทาวเวอร์น่าจะไม่ใช่ที่ไทยแน่ๆ
ทาวเวอร์ ใช่
ไม่ใช่
ดูแล้วน่าจะฟิลิปปินส์ไหมคะ
นี่ประเทศอะไรเนี่ย
ฟิลิปปินส์นะคะอันนี้
ฟิลิปปินส์ เธอมีหลากหลายประเทศทั่วโลกอ่ะเธอ
ก็คือ ทั่วโลก
เออ
โอ้ตายแล้วน่ารักจังเลย
แฟนคลับเขาเยอะมากๆเลยจริงๆ
ค่ะ
ค่ะซึ่งงานนี้นะคะหนุ่มกลัฟเนี่ยเขาก็ได้เปิดใจกับเจ๊หว่าของเรานะคะที่ไปให้กำลังใจลูกชายเจ๊หว่าเขาไง
โอ
ก็คือ
อืม
้ย
เจ๊หว่าก็คือไปเองเลย
ค่ะ
ไปถึงสตูดิโอเมื่อวานนี้เลยนะคะหนุ่มกลัฟเนี่ยเขาก็บอกว่าเมื่อวานนี้เขาตื่นเต้นกับโชว์มากๆเลยนะคะแล้วก็ยังอึ้งกับของขวัญที่เหล่าแฟนคลับส่งมาให้จาก100ประเทศทั่วโลกอีกด้วยคุณ
ใช่
ค่ะ
โอ้สุดยอด
ไปฟังเสียงหนุ่มกลัฟพูดถึงความรู้สึกกับ big surprise ที่เหล่าแฟนคลับทำให้ดีกว่าค่ะ เขา
โอ้นี่ว่า
น่า
หล่อขึ้นอ่ะ
รักหรอ
ถ้าพี่บุ๊กโกอยู่ต้องไม่พลาดนะงานเนี้ย
ใช
ใช่
ใช่ไหมต้องไม่พลาดแน่ๆ
่
หนึ่งในช่อดอกไม้ต้องมีของบุโกะสักช่อหนึ่ง
ถูกต้อง
จริง
นะ
แอลว่าขอไปกับเจ๊หวานแน่นอน
ก็
โอ้
ค่ะ
เขาบอกว่าลูกบอลของบิ๊กกลัฟเนี่ยนะฮะอันนี้เป็นกลุ่มแฟนดอมก็คือเป็นกลุ่มแฟนคลับเนี่ยปีนี้มาในงานเนี่ยนะครับผมอยากจะบอกว่าของขวัญสำหรับวันเกิดจัดเต็มสดๆนี่ก็คือของขวัญ
อ่ะ คุณผู้ชมดูเห็น
มีอะไรบ้างดู
คุณนะคะเห็นไหมคะเมื่อกี้มีเค้กมี backdrop มีต่างๆเนี่ยอ่ะที่เห็นตรงนั้น
นี่ มีบ้านด้วยนะ
คือ มันทำมาจากเงินทั้งหมดเลยนะคะ
ทั้งหมดนั่นคือ
ทั้งหมด
ธนบัตร
ธนบัตร
<laughs> คือเป็นแบงค์นะฮะ
เอามาทำเป็นนี่เลยค่ะ มีทั้งเป็นช่อเป็นดอกเป็น backdrop เป็นปึกและถ้าสังเกตดีๆมีการทำเป็นบ้านอ่ะเนี่ยเค้กคุณดูสิ
เป็นบ้านเมื่อกี้ข้างหลังเป็นบ้าน
เค้กก็ทำ
เฉพาะ กำแพงด้านหน้าบ้านนี่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
เขาว่ากันว่านะคะนี่
โอ้โห
อันนี้โอ้มีทอง
มีทองด้วยอันนี้ไม่ใช่งานมั่นไม่ได้จะแต่งงานไม่มีขังเต๊ะ
ไม่ใช่ค่ะ อ่ะ <laughs> ไม่ใช่หยกน้ำชา
ไม่ใช่ยกน้ำชานะ อันนี้คือวันเกิดของน้องกลัฟ
แล้ว คุณดูตรงเมื่อกี้ถ้าใครสังเกตนะคะจะเป็นถุงวางอยู่นั่นคือแบรนด์เนมทั้งหมด
โอ้โหนี่เขาบอกว่าเป็นน้องกลัฟนี่เป็นแฟนคลับเชลซีนะฮะก็รู้นี่แฟนคลับก็เอาใจมีของแบบจากเขาเรียกทีมบอลเชลซีมาให้ด้วย
ใช่ค่ะ เอาอย่างนี้ดีกว่า
นี่รวมไปถึงแบรนด์เนมเมื่อกี้ที่เป็นถุงๆที่วางเอาไว้เนี่ยเป็นของแบรนด์เนม
คือ
โอ้เยอะมาก
เขาบอกเลยว่าเหล่าแฟนคลับนะคะลูกบ้านทั้งหมดเนี่ยเขารวมตัวมอบของขวัญนะคะของทั้งหมดที่คุณผู้ชมเห็นเขาเอา10ล้อมาขนนะ
ครับ 10 ล้อมาขน
แล้วมูลค่ารวมกันเนี่ยกว่า10ล้านบาท
อันนี้เฉพาะแค่ส่วนของของขวัญเท่านั้นนะฮะ
ใช่ค่ะ
คราวนี้นอกเหนือจากนั้นเองเนี่ยยังมีป้ายโฆษณาที่ขึ้นตามจุดต่างๆนะฮะต้องบอกว่าเป็นจุดที่สำคัญสำคัญเลยศูนย์การค้าบ้างรถไฟฟ้าทั้งบนดินใต้ดินบ้างนะครับผมรวมไปถึงบิลบอร์ดใหญ่ๆ
คุณ นี่คุณยังไม่เหมารวมนะคะยังมีเรื่องของรถแห่รถตุ๊กตุ๊กป้ายร้านค้าต่างๆของเหล่าพ่อค้าแม่ค้าร้านกาแฟมีติดรูป
โอ้โห
birthday หนุ่มกลัฟทั่วกรุงเทพ
โอ้โห
สุดยอดมากจริงๆอ่ะเนี่ยเห็นไหมบอกแล้วว่าของขวัญเขาขนมาแล้วเขาใช้10ล้อขนมานะ
สุดยอด สุดจริงๆ
นี่ก็คือความรักนะคะที่เหล่าเขาเรียกว่าลูกบอลของ
ลูกบอลของบิ๊กกลัฟ
ใช่มอบให้กับทางหนุ่มกลัฟนั่นเองซึ่งเอาจริงๆแล้วว่าทั้งคู่เขาก็แบบดูแลซึ่งกันและกันแหละเพราะว่ากลัฟเองก็จัดคอนเสิร์ตแบบเต็มรูปแบบจริงๆ
ใช่
ดูดิไม่ใช่แค่มือที่สั่นค่ะใจสั่น
ใจสั่นเป็นไงบ้างวันนี้คอนเสิร์ต
ครับผม
วันเกิดด้วย
ก็ตื่นเต้นมากๆครับวันนี้เพราะว่าเป็นคอนเสิร์ตที่จัดเนื่องในโอกาสวันเกิดของผมด้วยเพื่อแบบที่เราเนี่ยจะได้มีโอกาสตอบแทนให้พี่แฟนคลับตลอดทั้งปีที่ผ่านมาที่อยู่ด้วยกันมาครับผมก็ ตั้งใจมากๆแล้วก็ด้วยความที่แบบเป็น virtual ด้วยเป็นไลฟ์ด้วยเราอาจจะต้องแบบมี energy ในการทำโชว์ออกมาให้แบบส่งถึงพี่ๆคนดูด้วย
จริงๆมันตื่นเต้นยังไงบ้างเพราะด้วยจากเมื่อก่อนแบบมีแฟนคลับมา ได้เต็มที่แล้ววันนี้ก็แบบบิวตัวเอง
ใช่ครับมันตื่นเต้นตรงที่เราอาจจะต้องบิวตัวเองเนี่ยแหละครับเพราะถ้าเป็นอย่างในปีที่แล้วเนี่ยเราก็จะมีโอกาสแบบได้เจอพี่ๆแฟนคลับคอยแบบคอยเฮ่คอยเชียร์ไปกับเราแต่พอเนี้ยเป็นไลฟ์อย่างเงี้ยพี่ๆเขาเฮ่มาเราก็ไม่ได้ยินหรอกเราก็ต้องแบบ พยายามบิวอารมณ์ตัวเองให้พี่ๆแฟนคลับเขารู้สึกสนุกไปกับเราให้ได้ด้วย
ซ้อมโชว์หนักขนาดไหน
หนักครับรู้สึกว่าหนักกว่าปีที่แล้วด้วยเพราะว่าโชว์ในปีนี้จะมีความแบบ เขาเรียกว่าอะไรเป็นผู้ใหญ่มากยิ่งขึ้นด้วยมีความยากมากยิ่งขึ้นกว่าปีที่แล้วอย่างโชว์เต้นเงี้ยเราก็จะ เต้นแบบเต้นจริงๆเลยไม่ใช่เหมือนปีที่แล้วที่แบบเต้นไปด้วยร้องเพลงไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้คือแบบเต้นเต้นคือเต้นเลย
เรียกว่าครั้งนี้ไม่มาเล่นๆ
ใช่ครับผมครั้งนี้มาจริงๆเลยครับผม
เออจริงแบบรู้สึกไงว่าหลายคนคาดหวังจะดูเซอร์ไพรส์จากกลัฟ
ก็ คิดว่าไม่น่าทำให้ผิดหวังครับผมเพราะว่าเราก็ตั้งใจทำโชว์พี่ๆดูทุกคนก็คือแบบตั้งใจคิดโชว์ขึ้นมาเพื่ออยากให้พี่ๆแฟนคลับทุกๆคนรู้สึกประทับใจ
อืมคิดถึงแฟนคลับขนาดไหนบ้างเพราะว่าเมื่อก่อนแบบอยากจะจัดเป็นคอนเสิร์ตใหญ่ๆแล้วแบบตอนนี้เป็นไลฟ์คอนเสิร์ต
ก็คิดถึงมากๆนะครับเพราะว่าในปีนี้ที่เรามีโอกาสได้เจอกันแค่ไม่กี่เดือนเองมั้งครับแล้วก็ต้องล็อกดาวน์ไปแล้วก็ไม่มีโอกาสได้เจออีกเลยก็ คิดถึงพี่ๆทุกๆคนมากๆนะครับผม
อืมอ่ะ วันนี้มั้งค่ะเซอร์ไพรส์หนักแน่น
ใช่ครับผมก็อย่างที่เห็นเลยครับพี่ๆแฟนคลับก็เหมือนกับว่าวันนี้ก็เป็นเหมือนวันคล้ายวันเกิดของผมด้วยพี่ๆแฟนคลับเขาก็เลยแบบรวมของขวัญแล้วก็เอามาให้กันครับผม
อืมอ่ะตกใจไหมครับปีนี้ดูยิ่งใหญ่เป็นพิเศษ
ตกใจครับตะกี้ตอนมาถึงเรายังไม่เห็นแบบขนาดนี้แต่พอตะกี้เราขึ้นไปเตรียมตัวอะไรเสร็จปุ๊บเดินลงมาก็โอ้โห เยอะมากครับ <laughs> นึกว่าคนละที่กัน
อ่ะที่บอกว่ามาเป็นรถ10 ล้อเลยทีเดียว
อ๋อเหรอครับโหอันนี้ต้อง ขอบคุณพี่ๆแฟนคลับมากๆครับที่แบบ เล่นใหญ่จัดหนักจัดเต็มขนาดนี้ครับผม
อืมเขาบอกว่าส่งมากว่า90ประเทศ
โอ้อันนี้พอทราบมาเหมือนกันครับว่าประมาณ90กว่าประเทศก็ทั่วโลกก็ขอบคุณพี่ๆแฟนคลับอีกครั้งหนึ่งนะครับที่รักและก็เอ็นดูอยากจะมอบของให้ผมในวันเกิดนี้นะครับ
เออได้เห็นทวิตไหมคะมีโปรเจกต์ต่างประเทศแบบแน่นมากขึ้นบิลบอร์ดขึ้นตึกอะไรเต็มหมด
ใช่ครับผมเห็นแล้วก็อยากจะมีโอกาสไปถ่ายมากแต่ว่าด้วยสถานการณ์อะไรต่างๆเราก็เลยแบบอดไปครับผม
เออ
ก็จะมีแบบในกรุงเทพอะไรพวกนี้ครับก็พยายามแบบถ้ามีเวลาเราก็พยายามจะไปเก็บให้ครบเหมือนกัน
รู้สึกไงบ้างที่แบบว่าตอนนี้กลายเป็นเขาบอกว่าเป็นวันกลัฟ Day
โอ้ก็ ขอบคุณทุกๆคนแล้วก็ต้องขอบคุณทุกๆคนแหละครับที่ทำให้มันกลายเป็นแบบกลัฟเดย์แบบนี้ครับผมก็ต้องขอบคุณทุกๆคนมากๆนะครับ
อืมมันต้องใหญ่ไปเรื่อยๆทุกปีไหมคะ
เอาจริงๆไม่ต้องใหญ่ก็ได้ครับผมเอาจริงๆแค่แบบ มาแค่แบบพิมพ์ Happy Birthday หรือว่าคอมเมนต์ Happy Birthday เราก็ดีใจแล้วครับผม
อืมแล้วอย่างนี้นะคะต่างประเทศล่ะคะแฟนมงแฟนมีจะมีโอกาสได้ไหมแฟนเรียกร้องเยอะ
เอาจริงๆก็มีนะครับที่แบบติดต่อมาหรืออะไรอย่างนี้แต่ด้วยแบบสถานการณ์อะไรต่างๆในช่วงนี้เราอาจจะต้องแบบรอสักหน่อยอาจจะไม่แน่อาจจะสักกลางปีแล้วกันถ้าอะไรทุกอย่างดีขึ้นก็อาจจะมีโอกาสได้ไปครับผม
อืมเห็นบอกว่าติดต่อมาเป็นสิบสิบประเทศเลย
ใช่ตอนนี้จริงๆมีติดต่อตั้งหลายประเทศแล้วครับจริงๆมีที่ติดต่อมาตั้งแต่ก่อนโควิดด้วยครับผมแต่ว่าพอโควิดมาก็แบบเลื่อนออกไปจนตอนนี้ก็ยังแบบเลื่อนไม่มีกำหนดก็มีครับ
เออแฟนๆยังเรียกร้องอย่างต่อเนื่องรู้สึกไงบ้าง
ก็ดีใจครับเพราะว่าเราก็มีโอกาสได้คุยพี่ๆ inter fan ด้วยแบบผ่านวิดีโอคอลอะไรเงี้ยพี่ๆเขาก็บอกว่าอยากให้แบบไปหาเขาที่แบบที่ต่างประเทศบ้างเราก็บอกเราก็อยากไปเหมือนกันครับผม
อืมบอกได้ว่ามีโอกาสแล้วจะไปแน่นอน
ครับถ้ามีโอกาสก็ไปแน่นอนครับผมแต่ต้องรอโควิดรออะไรให้มันเบากว่านี้หน่อยนะครับผม
อ่ะอย่างก็หลายคนเห็นเนี้ยภาพต่างๆแซวว่าแบบว่า รับสมัครคนช่วยนับแบงค์ไหมคะ
<laughs> มีครับมีแซวแซวเยอะเลยครับผมแต่ว่าเรื่องนับแบงค์นี่ไว้ใจคุณแม่คุณพ่อผมได้เลยครับ เขาขอจัดการเองครับผม
จริงกลัวท่านเหนื่อยไหมคะ
<laughs> อะไรนะครับ
กลัวท่านเหนื่อยไหม
เอาจริงก็กลัวเหนื่อยแหละครับแต่ว่าเขาอยากทำแล้วก็โอเคงั้นแม่ทำก็ได้
ไม่บอกเขาไหมว่าเตรียมตัวเตรียมใจไว้เลยรอบนี้แน่
<laughs> น่าจะปวดหลังอยู่เหมือนกันนะครับรอบนี้แต่ปกติบางทีก็จะแบบมีคุณลุงคุณอะไรอย่างนี้คุณป้ามาช่วยด้วยแบบเป็นพี่สาวของคุณพ่อเขาแบบเรียกมาช่วยกัน
จริงคุณพ่อคุณแม่มีบ่นไหมว่าโอ้โหมันเยอะมากเลย
ก็มีนะครับเอาจริงๆก็รู้สึกว่าบางทีแบบ พี่แฟนคลับเขาอยากให้แหละคือเราจริงๆเราก็แบบอยากได้แค่แบบคำอวยพรจากพี่แฟนคลับก็พอแล้วแต่เราก็แบบเข้าใจว่าพี่แฟนคลับเขาอยากให้พอให้แล้วแบบพอเขาเห็นเราชอบเขาก็รู้สึกมีความสุขเราก็ต้องขอบคุณทุกๆคนอีกรอบนึงครับ
อยากขอบคุณเลยนะกับแฟนๆทั่วประเทศเลย
ผมก็ต้องขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะครับผมที่ให้การ support กันขนาดนี้นะครับถึงแม้ว่า บางคนที่ส่งมาจากต่างประเทศนะครับตัวไม่ได้มาแต่ก็ส่งใจมาก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับผมก็รักทุกๆคนแล้วก็คิดถึงมากๆครับ
ถามถึงเรื่องนี้บอกว่างานหนักมากช่วงนี้
ใช่ครับผมช่วงนี้ก็เริ่มกลับมาหนักเพราะว่าอย่างที่บอกไปก็เป็นงานค้างด้วยแล้วก็แบบมีงานที่แบบดีลเอาไว้ก่อนหน้านี้แล้วด้วยแล้วพอมาบวกกับที่ต้องมีคอนเสิร์ตของเราอีกเราก็เลยต้องแบบแบ่งเวลา ให้มันดีมากยิ่งขึ้น
จะมีละครอีก
ใช่ครับผมแล้วก็เดี๋ยวอีกสักแป๊บหนึ่งก็จะมีละครมาอีกแล้วเราก็แบบต้องจัดสรรเวลาดีๆครับช่วงนี้
เรียกว่าตอนนี้คือคิว7 วันติดเลยไหมครับ
7 วันเลยครับผมจริงๆ7 วันมาประมาณเดือนเดือนหนึ่งเดือนกว่าๆได้แล้วครับผม
แล้วเขาบอกว่าโควิดทำอะไรกลัฟไม่ได้เลย
โอ้จริงๆก็ไม่ขนาดนั้นหรอกครับ <laughs> จริงๆก็ต้องนั่นแหละครับเหมือนที่ผมบอกไปก็ต้องขอบคุณพี่ๆแฟนคลับแหละครับที่แบบคอย support คอยช่วย support คอยสนับสนุนคอย สนับสนุนทุกๆอย่างไม่ว่าผมจะทำอะไรทำให้แบบพี่ๆหลายๆแบรนด์เขาเห็นว่าแฟนคลับเราแบบ ทรงพลังมากๆครับผม
วิ่งสูงสุดวันละกี่งาน
ถ้าอย่างมากเอาจริงๆ3 งานก็เหนื่อยแล้ว <laughs> สัก3 งานพอแล้วนะครับผม
จริงนอนพอไหม
เอาจริงๆก็ไม่ค่อยพอหรอกครับเราก็ไม่ได้นอนครบตามเกณฑ์แต่เราก็พยายามจะแบบ หาเวลานอนหาเวลาพักผ่อนให้เยอะที่สุด
เรียกว่าว่างปุ๊บหลับได้ทุกที่
ใช่ครับแต่ดีที่ผมเป็นคนหลับง่ายอยู่แล้วด้วยครับผมเราสามารถแบบไปไหนมาไหนเราก็สามารถหลับได้อยู่ระหว่างทางเราก็สามารถหลับได้ครับ
หรือสัมภาษณ์ตรงนี้ก็หลับได้
ลองดูไหมครับ
จริงๆมันพอไหมกับการนอนแต่ละวันพอ
ก็ไม่ค่อยพอเท่าไหร่ละครับแต่ว่าเราก็พยายามแบบ เหมือนไงหาเวลาพักผ่อนเพิ่มมากขึ้นให้แบบร่างกายเรารู้สึก fresh ด้วย
ดูแลตัวเองไงเพื่อไม่ให้แบบมันโทรมหรือมันทรุดหลายๆคนทำงานได้เยอะ
ครับผมเราก็ต้องมีการกินอาหารด้วยกินอาหารแล้วก็ออกกำลังกายช่วงนี้ผมอาจจะมีแบบออกกำลังกายนิดๆหน่อยๆอยู่ห้องทำให้แบบร่างกายได้ขยับได้อะไรพวกนี้หน่อยครับผมแต่ผมว่าวิธีการดูแลรักษาตัวเองที่ดีที่สุดก็คือการพักผ่อนครับผม นั่นแหละครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องหาวิธีการพักผ่อนให้เยอะมากที่สุดครับ
ได้ค่ะแป๊บนึงนะคะ
แบงค์แดงแบงค์แดงแบงค์แดงแบงค์ม่วงอื้อหือ โดเรมอนน่ารักจังอ่ะ โดเรมอนน่ารักจังอ่ะ
น่ารัก
โห
ข้างนอกอีกนะ
โอ้ย ตาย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  ตาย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  ขอโทษนะครับ ขอโทษนะครับ
บ้านหลังนั้น1.2 ล้านแล้ว
ฮะ
ยอดเลย
จริงเหรอ
เออใช่เขาเขียนเหรอ พี่คนไหน1.2 ล้านบ้านหลังนั้นหลังเดียวผลิตบ้าน คุณคะพี่เอก ลูกผู้หญิงผู้ชาย
ผู้ชาย
เก่งปันแม่ก็สวยพ่อก็หล่อ
โอ้ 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 โห ซูมใกล้มาก อืม อือหือ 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 อือหือ
ว้าว โอ้ยอยากได้สักช่อ อู้ โอ้ยแบงค์ทั้งนั้น โอ้โห ชีวิตนี้เนาะ อยากมีบ้างอ่ะ อือหือ โอ้ย แบงค์แดงแบงค์แดงแบงค์แดงแบงค์ม่วงอื้อหือ